สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารนะครับของกาชาใหม่อีเวนต์ใหม่นะครับสิ้นเดือนครับต่อจาก Treasure Map ครับ มาเลยครับ ซึ่งอีเวนต์ของ Treasure Map นั้นเหลือเวลาอีก 2 วันเนาะก็สู้ๆครับ คะแนนต่ำสุดที่แนะนำให้ทำก็คือ 2 ล้านแต้ม คะแนนสูงสุดที่แนะนำให้ทำก็คือจะเป็น 10 ล้านแต้มเนาะ สู้ๆครับ Treasure Map ครับ ส่วนกาชาอีเวนต์ใหม่ครับก็จะเป็นกาชากับอีเวนต์ของคิซึนะแคลสเนาะ อีเวนต์ใหญ่ประจำเดือนอีกอันหนึ่งเนาะ ซึ่งอีเวนต์นี้ครับถ้าคุณกำลังหาของอัพ หนูยามาโตะ6ดาวบวก หรือโอเด้งแดง 6 ดาวบวก นี่คืออีเวนต์นะครับในการหากะโหลก อัพขึ้น 6 ดาวบวกนะ มาเลยครับสิ้นเดือนนะครับ กาชาใหม่ครับก็จะเป็นกาชาของคิซึนะแคลสเนาะก็จะมี 2 ตัวใหม่ก็คือจะเป็น X และก็โคบิคุงนะครับ5ดาวใหม่นะครับ นี่คือ 5 ดาวพิเศษนะครับ ซึ่งจะออกได้เฉพาะของกาชาอีเวนต์นี้เท่านั้น กาชาทั่วไปหรือตัวฟรีนั้นไม่มีออกนะครับ ซึ่งกาชานี้ก็จะมาในวันที่ 15 นะครับ 10 โมงเช้าถึงวันที่ 23 ครับ 3 ทุ่มนะครับ ซึ่ง 23 3 ทุ่มนั้นมันจบพร้อมกับกาชาของ Treasure Map นะครับ กาชา Treasure Map ก็จบ 23 3 ทุ่มนะ แต่ส่วนอีเวนต์ของ Treasure Map จบวันที่ 16 นะครับ 16 3 ทุ่ม Treasure Map จบนะ ส่วนกาชาเนี่ยอยู่ยาวๆ จบพร้อมกับกาชาอีเวนต์ของคิซึนะแคลนะครับ 23 3 ทุ่มนะครับ ก็ตัวใหม่ครับตัวแรกครับก็คือจะเป็น X นะครับ skill ก็คือกัปตันครับ สีแดงสายดาบสายกล้ามนะครับโจมตี 3.5 เท่า เลือด 1.3 เท่านะครับลด cooldown ของ skill 1 turn นะครับพอเริ่มด่าเริ่มเกมมา ไม่ตายก็คือล้างลดโจมตี 5 turn buff เกราะสีรุ้ง 70% 1 turn buff เกราะสีฟ้าเอ้ยล้างสิ ล้างเกราะสีฟ้า ล้างเกราะรุ้ง 5 turn buff โจมตีให้กับสีแดงดาบกล้ามนะครับ 2.25 เท่า 1 turn ก็เป็นตัวละคร พิเศษเนาะก็ skill ก็ได้อยู่แหละ ล้างทั้ง 3 อย่างเนี่ย ล้าง 3 อย่าง 5 turn นะครับ แถม buff เกราะด้วย buff โจมตีด้วย skill support ธรรมดานะครับ ส่วนหน้าตาในเกมก็ธรรมดาเนาะ รู้สึกว่าเดือนนี้ตัวละครพิเศษมันไม่ค่อยว้าวเลยฮะหน้าตามันธรรมดาเกิน และโคบี้คุงนะครับโคบี้คุงกัปตันก็คือ สีแดงกระดาษจดหมัดนะครับโจมตี 3.5 เท่า เลือดRCV สิ RCV 1.3 เท่านะครับ ไม้ตายก็คือจะเปลี่ยนแก้วทั้งหมดรวมถึงมืดมนด้วยกลายเป็น TND ล้าง buff กรอบผ่าครึ่ง 5 turn ล้าง buff ช็อตโซ่ 5 turn และก็จะ buff ล็อกค่า chain 3 เท่า 1 turn ถ้าหากมี buff ล็อกค่า chain อยู่แล้วก็จะเพิ่มความแรงไป 0.5 เท่านะครับ 0.25 เท่า 0.25 เท่านะ ตกเลข 2 ไปครับก็ถือว่า skill ดีนะเปลี่ยนแก้วได้ล้าง buff 3 อย่าง buff ล็อกค่า chain เพิ่มความแรง buff ล็อกค่า chain ได้เนาะ support ธรรมดานะครับส่วนในเกมหน้าต่างก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเป็น2ตัวละครใหม่ที่ skill ค่อนข้างจะใช้งานได้ ได้มาก็จะได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยนะครับเพราะ skill มันล้าง buff ดีเนาะตั้ง3อย่างเนี่ย hard turn นะครับ skill ดีอยู่นะแต่แค่หน้าตามันดูไม่ค่อยจะว้าวเนาะ <laughs> มันดูโคตรธรรมดานะครับ ส่วนกาชานะครับก็เปิดครั้งแรก30เพชรเนาะเปิดครั้งที่2 2 6 7 11 13 14 16 17 18นะครับก็จะได้ใบแดงหรือตัวละครที่เพิ่ม rate ออก1ตัว เปิดครั้งที่4 82ใบแดง1ใบ เปิดครั้งที่5 20ตัวใหม่1ตัวนะครับ ตัวใหม่นั้นก็จะเป็นโคบี้หรือ X 1ตัวเนาะ ครั้งที่5กับ20นะครับแล้วครั้งที่9 19ก็จะได้ตัวละคร6ดาวของอีเวนต์คิตาแคลสแน่นอน1ตัวนะครับ ส่วนตัวละครในตู้นะครับก็จะมี อันนี้คือ5ดาวพิเศษนะครับหรือ5ดาวของ LRR ที่จะออกได้เฉพาะของกาชาอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับกาชาทั่วไปตัวฟรีไม่มีออกนะครับนี่คือ5ดาวพิเศษเนาะ ซึ่งได้ตัวไหนมาก็คุ้มทั้งหมดแหละ ส่วน6ดาวนะครับ6ดาวก็จะมี6ดาวพิเศษ6ดาวพิเศษเฉพาะของกาชาอีเวนต์นี้เท่านั้นก็จะมี X 6ดาวไคโดกลุ่ม6ดาว S Sabo 6ดาวครับ ส่วน6ดาวธรรมดาก็จะมีเซงโงคุใหม่นะครับโซโลซันจิคิดม่วงคิงควีนหนวดดำซุปเปอร์ไทม่วงนะครับแล้วก็เพโลน่ามีฮอกเนาะประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าหากจะเปิดหาจริงๆนะ ลุ้นหาเป็น X 6ดาวกับไอ้เจ้า Sabo S เนี่ย2ตัวเนี้ยได้มาคุ้มมาก เพราะมันคือ6ดาวพิเศษของกาชานี้และมันก็เก่งมากด้วย ส่วนนอกนั้น เหรอถ้าหากคุณยังไม่มี ก็ได้มาคุ้มก็หมดแหละคุ้มหมดแหละนะ ถึงไคโดกลุ่มเนี่ยมันจะใช้งานได้น้อยก็เหอะแต่มันก็เป็นตัวละคร พิเศษของกาชานี่เนาะถ้าหาก ยังไม่มีได้มาก็สะสมคุ้มอยู่แหละส่วน6ดาวธรรมดา6ดาวธรรมดานั้นดูโดยรวมนั้นก็ถือว่าดีทั้งหมดนะครับ ตัวไหนมาก็คุ้มทั้งหมดนะครับถ้าหากยังไม่มีนะ แต่ส่วนหนวดดำนั้นถ้าหากได้มาซ้ำยิ่งดี เพราะเวล150 skill เปลี่ยนไปเก่งขึ้นแถม6ดาวบวกมาเลยครับ กาชานี้แนะนำว่า ไปเปิดกาชาแชงอุตะลูฟี่ FilmRed ดีกว่าครับ แนะนำอย่างนี้มา 3-4 เดือนแล้วไอกาชา FilmRed เนี่ยคือกาชา FilmRed เนี่ยมันดีกว่าเพราะ มันคือตัวละคร limited ที่นานๆมาที ถ้าหากพลาดไปอาจจะต้องรอประมาณ 3-4 เดือนหรือครึ่งปีหรือ 1 ปีถึงจะวนมา แต่ส่วนกาชาของอีเวนต์เนี่ย มันมาทุกเดือนนะครับมาประจำสิ้นเดือนทุกเดือนนะยังไงก็เปิดกาชา limited ดีกว่านะครับ แต่ถ้าหากคุณอยากได้X 5 ดาวใหม่โคบี้คุง5 ดาวใหม่ก็ได้อยู่เหมือนกันเพราะ2ตัวนี้นั้นได้มาคุณจะเล่นอีเวนต์เดือนนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เล่นอีเวนต์ง่ายขึ้นเพิ่มของ drop มากขึ้นเนาะ X 5 ดาวโคบี้คุง5 ดาวนะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณอยากได้ไอ้เจ้า X 6 ดาวซาโบแล้วก็S 6 ดาวนั้นก็เปิดได้เหมือนกันนะครับแต่อย่าเปย์เยอะนะอย่าเปย์เยอะเปิดได้สักครั้ง2ครั้ง3ครั้งเปิดได้เหมือนกันนะครับเปิดเพื่อหาตัวละคร พิเศษจากอีเวนต์และเปิดเพื่อหาตัวละคร5ดาวพิเศษของอีเวนต์เนาะทำให้คุณเล่นอีเวนต์เดือนนี้ได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับเปิดเพื่ออีเวนต์นะ แนะนำประมาณนี้ครับ ส่วน อีเวนต์ของเดือนนี้ครับก็คือจะเป็นคิซึนะแครกของ หนวดดำเนาะซึ่งเดือนนี้ไม่มีตัวฟรี มีแต่กะโหลกหนวดดำ6ดาวบวกครับ อีเวนต์ของคินาแคลนะครับก็จะมาในวันที่ 19 นะครับ 10 โมงเช้า ถึงวันที่ 23 นะครับ 3 ทุ่มนะครับ ซึ่ง Treasure Map จบในวันที่ 16 3 ทุ่มนะครับ ก็มีเวลาว่าง 2 วันเนาะ 17 18 ว่าง 2 วัน 19 อีเวนต์นี้มาเนาะ 10 โมงเช้านะครับ ก็เดือนนี้ จะมีกะโหลกหนวดดำเนาะ6ดาวบวกนะครับคุณเปิดตู้ของอีเวนต์อาหีบนะครับหีบของอีเวนต์นะครับหีบที่2ถึง6มีกะโหลกของหนวดดำ ส่วนร้านค้านะครับของเดือนนี้ก็จะมีการเอากะโหลกของคาตาคูริ6ดาวบวกสีเหลืองกลับมาขายแล้ว แล้วก็ลูฟี่ตัวฟรีสีเหลืองนะครับแล้วก็กะโหลกอัพ5ดาวบวกลูฟี่ตัวฟรีกลับมาขายด้วย และสุดท้ายก็คือกะโหลกของอุตะครับ ซึ่งนี่น่าจะเป็นอุตะสีฟ้า 5 ดาวบวกนะครับกลับมาแล้วครับก็ถือว่าคาจะกลับมาไวเนาะ อุตะ 5 ดาวบวกกลับมาแล้วครับก็ถือว่าดีแหละ เพราะบางคนเนี่ยเขามีแค่ตัวไงไม่มีกะโหลกอัพเนาะตอนนี้ครับกะโหลก 5 ดาวบวกกลับมาขายแล้วครับ ในวันที่ 19 10 โมงเช้านี้นะ กลับมาแล้วครับ เรามาดู skill ของหนวดดำ6ดาวบวกก่อนนะครับ หนวดดำ6ดาวบวกครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าเท่นะผมชอบนะมันเท่มากเลย แล้วก็เก่งขึ้นเล่นง่ายขึ้นนะครับ กัปตันก็คือสีม่วงสีแดงโจมตี 4.5 เท่า ซึ่งถ้าหากเวล 120 นะครับโจมตีกลายเป็น 4.75 เท่า เลือด 1.75 เท่าตัวเองโจมตี 5 เท่าถ้าหากเวล 120 บวกตัวเองโจมตีไป 5.25 เท่านะครับ แล้วก็แก้วแดงแก้วม่วงเป็นแก้วตรงสีของตัวแดงตัวม่วงนะครับแล้วก็ตัวเอง กันปิดไม่ตายกันช็อต99 turn นะครับ แค่ตัวเองนะครับการปิดไม่ตายการช็อต99 turn นะ แล้วก็ทุกครั้งที่โดนตีมาเวลาไม่ตายก็จะไวขึ้น2 turn นะครับ ก็ถือว่า 6 ดาวบวกเนี่ยเล่นง่ายขึ้นแรงยิ่งขึ้นเนาะ เพราะ 6 ดาวธรรมดาเนี่ยมันจะเพิ่มให้แค่สีม่วง 6 ดาวบวกนั้นทั้งม่วงทั้งแดงเนาะก็ถือว่าโอเคเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนไม่ตายครับไม่ตายก็คือจะทำ damage ใส่ทั้งหมดนะครับ 10%นะครับแบบทะลุเกราะป้องกันล้าง buff เกราะผ่าครึ่ง 5 turn ถ้าหากเวล 150 ล้างเกราะผ่าครึ่งไป 7 turn นะครับซึ่งมัน ว้าวมากนะ 7 turn เนี่ย เปลี่ยนแก้วตัวเองนะครับทุกสีแล้วก็มืดมนด้วยเป็นตรงสีเนาะแค่ตัวเองนะครับ แล้วก็จะ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วซึ่งการ buff นั้นจะ buff แค่ตัวเอง ความแรงของ buff นั้นขึ้นอยู่กับการกดไม่ตายครับ กดครั้งแรกครับ buff ไป 3 เท่า ครั้ง 2 ครับ buff ไป 3.5 เท่า ครั้ง 3 ขึ้นไป buff ไป 4 เท่า 1 turn นะครับก็ความแรงนั้น มันแรงกว่า 6 ดาวธรรมดานะครับแต่ความแรงสูงสุดเนี่ย สูงสุดก็คือ 4 เท่าเท่ากันนะครับ 6 ดาวธรรมดานั้นมัน buff แค่ 2 เท่า 3 เท่า 4 เท่าซึ่ง ถ้าหากจะให้แรงของจริงก็คือต้อง 3 ครั้งขึ้นไปก็คือ 4 เท่านะครับแต่ 6 ดาวบวกเนี่ย มันจะแรงตั้งแต่ครั้งที่ 1 ครับ ครั้ง 1 ก็ 3 เท่าแล้วเนาะ ซึ่งถ้าหากเวล 150 ขึ้นไป ครั้ง 1 buff กลายเป็น 3.5 เท่าครั้ง 2 กลายเป็น 3.75 เท่าครั้ง 3 4 เท่าเท่าเดิมนะครับก็คือว่า เวล 150 เนี่ยเล่นง่ายขึ้นกว่าเวล 99 นะครับคือมัน buff แรงมากๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ 6 ดาวบวกแล้ว skill เปลี่ยนไปแรง มันแรงง่ายขึ้น พูดว่าแรงง่ายขึ้นดีกว่าเพราะ ความแรงสูงสุดเนี่ยคือ4เท่าคือเท่ากันแรงเท่ากันแต่ความแรงข้างต้นเนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นไง มันคือ3เท่าขึ้นมาเลยนะมันคือเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ skill ของ super tight นะครับก็คือว่าจะต้องมีการ buff โจมตี500เท่าขึ้นไปก็ถ้าหากจะตีความก็คือ คุณแค่กดไม้ตาย1ครั้ง กด1ครั้งก็ skill super tight ทำงานได้เนาะ แล้วก็ skill super tight ก็คือจะออกมา buff โจมตีพื้นฐานให้ตัวเองนะครับ 1,250 1 turn แล้วก็ล้าง buff ดีๆของศัตรูทั้งหมด1 turn นะครับ ก็ เป็นตัวละครที่ เล่นง่ายขึ้นแหละแต่ความที่ว่า buff แค่ตัวเดียวก็เหมือนเดิม แต่ก็ดีมากขึ้นตรงที่ว่ามีการล้าง buff เกราะผ่าครึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ5 turn 120ตั้ง7 turn เนี่ย support ก็เหมือนเดิมเนาะก็จะเป็นการ support ให้พวกกับพวกกลุ่มหนวดดำนะครับ ก็จะออกมา buff โจมตีให้ตัวที่ support อยู่นะครับ 2.5 เท่า1 turn นะแรงนะ ส่วนในโหมดของ PVP หน้าตาก่อน หน้าตา6ดาวบวกในเกมนั้นดูดิ โคตรเท่อะเท่มากนะครับ โอ้โหอลังการงานสร้าง ส่วน skill ติดตัวครับก็คือจะเหมือนเดิมเนาะก็จะเป็นพวกสีม่วง buff ไม้ตายไวขึ้น buff โจมตีให้สายกล้ามนะครับแล้วก็ ไม้ตาย ก็จะเป็นการทำ damage ระยะกลาง 2.5 เท่านะครับแล้วก็จะเป็นการ buff โจมตี buff ความเร็วนะครับ ตัวเอง ใช่ไหมใช่ตัวเองนะครับ25 วินะครับก็จะเป็นตัวละครที่เน้นแค่ตัวเองคนเดียวนะครับ แต่หน้าตาเนี่ยคือมันเท่ขึ้นนะ6ดาวบวกหนวดดำนะครับ เก็บของอัพจากอีเวนต์นี้นะ แล้วก็ตัวละครนะครับที่เพิ่มแต้มเพิ่มของ drop ของอีเวนต์เดือนนี้ก็จะมีแค่ X 5 ดาวใหม่และก็โคบี้คุง5 ดาวใหม่2 ตัวนะครับ นอกนั้นก็คือจะไม่เพิ่มแต้มหรือเพิ่มของ drop นะครับมันจะแค่เพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มแต้มของ drop จะมีแค่2ตัวนะครับแล้วก็ skill ของ X แล้วก็โคบี้คุงก็จะเปลี่ยนไปหน่อยนะครับ กัปตันจะเปลี่ยนไปนะแล้วก็ตีเป็นสีรุ้งนะครับทั้งสองคนนี้นะตีสีรุ้งนะครับ เพิ่มของ drop X เพิ่มของ drop แต้มเนี่ย 1.5 เท่าโคบี้คุงเพิ่มของ drop แต้ม 1.2 เท่านะครับ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นแค่การเพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับ พวกเซงโงคุพลเอก ทั้ง 4 คน แล้วก็ลูฟี่หนวดขาวกราฟ 6 ดาวฮินะ 6 ดาวรอ treasure map หนวดดำ 6 ดาว 6 ดาวบวก ค่าพลังเพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับ นอกนั้นเพิ่มขึ้นเป็น 1.5 เท่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดือนนี้ไม่น่ายากนะครับ เพราะมันไม่มี super boss ครับ เดือนนี้ไม่มี super boss นะครับ ง่ายๆชิวๆนะครับ แต่ก็แนะนำว่าหากิวกันอยู่ซะก่อนอีเวนต์จะมา ถ้าคุณพลาดกิวไป อดเพชรฟรีๆ30 เมตรเนาะสูงสุดนะครับ หากิวกันนะครับ หากิวกันก่อนในวันที่ 19 10 โมงเช้านะครับ หากิวกันอยู่นะครับ อีเวนต์ข่าวสารเดือนนี้ก็มีประมาณนะครับ สิ้นเดือนนี้นะประมาณนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อแรงใจผมนะครับ ถึงมาสวัสดีครับ